มีโอกาสสูงมากๆเลยทีเดียวครับในเวลานี้ที่เราอาจจะได้เห็นทางจูเลียน อัลวาเรซครับย้ายจากเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไปเป็นนักเตะใหม่ของแอตเลติโกมาดริดนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับในช่วงระหว่างที่กีฬาโอลิมปิกกำลังแข่งขันนะครับทางฝั่งของจูเลียน อัลวาเรซครับก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับโดยบอกว่าเจ้าตัวนะครับจะพิจารณาอนาคตของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับในการลงเล่นให้กับแมนซิตี้ครับเพราะว่าในช่วงระหว่างฤดูกาลที่ผ่านมาครับเขามีโอกาสลงเล่นก็จริงครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามในเกมนัดสำคัญครับเป๊ป กวาร์ดิโอลามักจะไม่ส่งเขาในการลงเล่นนะครับเจ้าตัวเองก็บอกว่าอยากลงเล่นในเกมนัดสำคัญบ้างครับด้วยเหตุผลนี้นะครับเขาก็เลยมองว่าอาจจะต้องหาสโมสรใหม่ครับแล้วก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งหลังจากจบจากศึกโอลิมปิกครับ แล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็มีการรายงานข่าวนะครับโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับโดยมีการรายงานข่าวถึง2ครั้งนะครับครั้งแรกก็มีการรายงานข่าวนะครับว่าทางแอตเลติโกมาดริดนะครับได้มีการยื่นข้อเสนอนะครับประมาณ 60-70 ล้านยูโรไปให้กับทางเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับเพื่อขอซื้อตัวจูเลียน อัลวาเรซไปร่วมทีมครับ จากนั้นนะครับใน ระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงครับทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็ได้มีการรายงานข่าวโดยบอกว่าทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดครับเพิ่มข้อเสนอให้กับทางแมนซิตี้นะครับ75 ล้านยูโรด้วยกันนะครับเพื่อขอซื้อตัวทางฝั่งของจูเลียน อัลวาเรซไปร่วมทีมครับ นอกจากนี้นะครับในรายงานข่าวก็บอกว่า CEO ของทั้งสองสโมสรนะครับทั้งของแมนซิตี้แล้วก็แอตเลติโกมาดริดครับก็กำลังหารือกันอยู่ครับซึ่งมีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับที่อาจจะเจรจากันลงตัวนะครับแล้วก็เตรียมได้ข้อสรุปในเร็ววันนี้นะครับก็ถือเป็นการรุกหนักเลยครับของทางแอตเลติโกมาดริดครับด้วยการยื่นข้อเสนอจำนวน75ล้านยูโรครับซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินไม่น้อยนะครับเพราะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับในฤดูกาล 2022 นะครับตอนนั้นนะครับทางฝั่งของ ทีมอย่างแมนซิตี้ครับซื้อตัวทางฝั่งของจูเลียน อัลวาเรซมาจากลิเวอร์เพลทครับค่าตัวแค่23ล้านยูโรเท่านั้นนะครับ23ล้านยูโรแต่เล่นมา2ฤดูกาลนะครับจะกำลังจะขายได้ในราคา75ล้านยูโรครับก็เรียกได้ว่าแมนซิตี้นี่กำไรเพียบเลยนะครับถ้าเกิดขายจูเลียน อัลวาเรซออกจากทีมครับซึ่งก็ถือเป็นราคาที่วัดใจแมนซิตี้เหมือนกันแหละครับ สำหรับ2ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับในการลงเล่นให้กับแมนซิตี้ครับก็ถือเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับลงเล่นไปทั้งหมด103นัดนะครับซัดประตูให้กับแมนซิตี้ไป36ประตูและก็ทำไปอีก18แอสซิสต์ด้วยกันนะครับตัวเลขนี้ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางฝั่งของจูเลียน อัลวาเรซครับนอกจากนี้นะครับช่วยให้เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้2ฤดูกาลติดต่อกันนะครับจูเลียน อัลวาเรซครับลงเล่นให้กับแมนซิตี้2ฤดูกาลคว้าแชมป์ทั้ง2ครั้งนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนอกจากนี้นะครับฟุตบอล FA ครับก็ได้แชมป์ไป1สมัยครับเป็นรองแชมป์1สมัยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1สมัยคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ1สมัยคว้าแชมป์สโมสรโลกอีก1สมัยครับก็เรียกได้ว่า2ปีที่ผ่านมานะครับทุกถ้วยทุกรายการที่แมนซิตี้ลงเล่นนะครับจูเลียน อัลวาเรซครับก็สามารถคว้าแชมป์ได้ทั้งหมดครับคือถ้าเกิดจะย้ายออกจากแมนซิตี้ณเวลานี้ครับก็ ก็คงจะไม่มีอะไรต้องคาใจนะครับเพราะประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วครับกับทีมอย่างแมนซิตี้ครับดังนั้นโอกาสในการย้ายทีมณเวลานี้นะครับซึ่งเจ้าตัวบอกว่าต้องการที่จะลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับในเกมนัดสำคัญดังนั้นมันก็ถือว่าเป็น อะไรที่อาจจะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับนักเตะก็พร้อมที่จะย้ายออกจากทีมครับสโมสรอย่างแมนซิตี้ได้ข้อเสนอมา75ล้านยูโรก็กำไรอื้อซ่าเลยครับแอตเลติโกมาดริดก็อยากจะได้ตัวนักเตะไปร่วมทีมดังนั้นดีลนี้ก็มีโอกาสสูงครับที่มันจะเกิดขึ้นครับจูเลียน อัลวาเรซครับก็กำลังจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของแอตเลติโกมาดริดเลยครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับเห็นใจกับทางฝั่งของจูเลียน อัลวาเรซไหมครับอยากเห็นเขาย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ของแอตเลติโกมาดริดหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าจริงๆนักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่ผมชอบมากนะผมอยากให้ย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดมากๆแต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่การย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดผมเชื่อว่าเขามีโอกาสสูงครับที่จะไปสร้างตำนานให้กับแอตเลติโกมาดริดได้นะครับดังนั้นการย้ายออกจากทีมก็น่าจะทำให้เขาแฮปปี้ขึ้นมาได้นะครับก็ดูแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วดีลนี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับและเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับดีลนี้นะครับดีลของจูเลียน อัลวาเรซครับกับแอตเลติโกมาดริดคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ แล้วใครนะครับที่กำลังมองหาน้ำมันเพื่อสุขภาพอยู่ณเวลานี้นะครับขอแนะนำนี่เลยครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลนะครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันนะครับก็รับรองครับเป็นน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างแน่นอนก็ฝากด้วยครับย้ำอีกทีครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลครับ